สวัสดีทักทายครับมายังผู้เล่นเกม World of Airport ทุกคนด้วยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้นะ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจครับว่าผู้เล่นอยู่สนามบินไหนกันบ้าง แต่ที่สำคัญครับตอนนี้เข้ามาทำภารกิจที่สนามบินเอ่อ พี อาร์ จี ครับสนามบินปรัก มีผู้เล่นคนไหนอยู่สนามบินนี้กันบ้างครับในมีผู้เล่นฝากถามมาครับในเรื่องของการเก็บเหรียญใช่ไหม เก็บเหรียญยากบ่แต่ผมบอกว่ายากทุกสนามบินนะครับ ในเรื่องของการภารกิจในการเก็บเหรียญยากไหม แต่ผมบอกเลยว่ายากทุกสนามบินครับ อันนี้อาจจะเป็นโหมดในช่วงเวลากลางคืนครับ ซึ่งผู้เล่นอาจจะเห็น <laughs> Overview อีเกิง พระจันทร์ครับกำลังจะล่วงหล่น สนามบินจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนลำนี้ครับจะเป็นของพันธมิตรครับที่ผมเอาไป contact ที่นาโกย่าครับ แต่ไม่แน่ใจว่าคุณต้นกล้า สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หรือ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ อ่าผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งจะควบสองสนามบินเลย คือหลักๆ คุณต้นกล้าครับที่ contact ไปอ่ะไม่แน่ใจว่าประจำสนามบินไหน เอส เอ็กซ์ เอ็ม โอเคครับ มีการร้องขอมา ถ้าการร้องขอมายังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ แต่จริงๆ เอส เอ็กซ์ เอ็ม Sanigo ผมไม่ค่อยได้เข้าไป contact นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเวลาของผู้เล่นครับในเรื่องของการทำภารกิจ จะประมาณนี้ลำนี้จะมาจากวอชิงวอชิงตันครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ในเรื่องของการเก็บเหรียญเขียวใช่ไหม ในเรื่องของการเก็บเหรียญเขียวอยากจะให้ผู้เล่นครับ เข้าไปที่ตรงนี้มันก็จะโชว์ข้อมูลละ ฝั่งซ้ายมือของผู้เล่นครับ แต่ละคนเลย เข้าไปเช็คดูครับว่ามีเครื่องบินลำไหนที่มันทำภารกิจ ตามที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ครับ จะได้เหรียญเขียวเมื่อไหร่ ค่า เอ็กซ์ พี จะได้เมื่อไหร่ เหรียญเหรียญเงินจะได้เมื่อไหร่ อันนี้มันความยากง่าย ความรวดเร็ว ขึ้นอยู่กับเวลาครับเวลาของผู้เล่นแต่ละคนเลย สัมผัสไปที่ตรงแถบสีน้ำเงิน จะมีกระดาษสีขาวคาดกลางเอาไว้ครับว่า อันนี้มันได้รางวัลละบินครบหกเที่ยวใช่ไหม แตะไปครับ มันจะมีซึ่งเครื่องบินแต่ละลำครับ มันจะมีผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้อยู่ ในเรื่องของการจัดการสัญญาครับ เครื่องบินลำนี้ต้องบินครบหกเที่ยวนะ คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่านี้ครับ แตะไปที่ตรงถ้วยรางวัลครับ มันก็จะแจ้งเลย บินครบหกเที่ยวคุณจะได้เหรียญเงินมูลค่าเท่านี้นะ ค่า เอ็กซ์ พี เท่านี้นะ แต่ไปที่ตรงอัปเกรดครับ ถ้าบินครบหกเที่ยวแล้ว สัญญาต่อไปครับ ถ้าคุณอัปเกรดสัญญา คุณก็จะตามนี้เลย ประมาณนั้นครับ ก็แจ้งให้กับผู้เล่นและรับทราบด้วยนะครับ แต่จริงๆไม่มีวิธีไหนที่ได้มารวดเร็วนะ ผมบอกเลยตั้งแต่เล่นเวอร์ชันหนึ่งมา แต่ไม่แน่ใจว่าผู้ผู้เล่น ที่สอบถามมารู้จักเกมนี้เวอร์ชั่นที่เท่าไหร่นี่ผมเองไม่แน่ใจนะ ต้องเล่าอาการให้กับผู้เล่นได้รับทราบก่อนแต่ละคนเลย แต่ละสนามบิน ในเรื่องของการข้อมูลครับมันก็จะโชว์ข้อมูลตรงนี้ สัญญาท้องถิ่นเป็นดาวที่หนึ่งภูมิภาคดาวที่สองระหว่างประเทศดาวที่สามครับรวมไปถึงการมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มครับ เราสามารถสุ่มได้ว่าจะเป็นเครื่องบินมาจากสนามบินไหน ไม่เอามาทำภารกิจก็ได้ครับ แจ้งให้ทราบด้วยนะครับ มันจะเปลืองใบสัญญา การใช้งานอยู่แตะไปที่ใช้งานอยู่ครับ โอเค มันจะมีรุ่นไหนที่ได้รับรางวัล ที่ได้รับรางวัลหมายความว่าเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำครับ มันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ มันก็จะแจ้งละเอาโอเคครับ ถ้าเป็น Type S มันก็จะแจ้งละ แตะไปดูที่ตรงลูกศรชี้ลงครับ อันนี้เป็น guideline นะ บอกเลยสำหรับผู้เล่น อันนี้บินครบสี่เที่ยวแล้วนะครับ คุณจะได้ค่า X คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย เนี่ย ส่วนรุ่นนี้เหมือนกันเลย มาจากไหนสี่เที่ยวครับ จะได้ จะได้อะไรยังไง ซึ่งเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำมันจะให้ อันนี้ต่างกันนะ รับรางวัลพร้อมอัปเกรดสัญญาครับ นี่ ตามนี้เลย คือมันไม่มีวิธีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะ ตั้งแต่ที่ผมเล่นเกมนี้มาครับ ไปที่ Type M ครับ มี Type M รุ่นไหนที่ได้รับรางวัลความคืบ อ่า รางวัลความคืบหน้า รับ อ่า ก็ต้องมาดูครับ เหมือนกับเคยที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ อันนี้คุณบินครบเจ็ดเที่ยวครับ คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ เหรียญเงินเท่าไหร่มันก็จะแจ้งละ ถ้าคุณบินครบเจ็ดเที่ยวครับ เที่ยวต่อไป คุณต้องบินให้ครบตามสัญญานะ คุณต้องนับ หนึ่งถึงแปด ใหม่ครับ อันนี้ เป็น guideline ให้กับผู้เล่นทุกสนามบินเลยนะครับ แจ้งให้ทราบด้วยนะครับ แจ้งกับผู้เล่นรับทราบด้วย ไม่ มันไม่มีวิธีไหนที่ได้มารวดเร็วแบบไม่ง่ายครับ ผมบอกเลยตั้งแต่เล่นเวอร์ชันหนึ่งมานะ มีขอบคุณสำหรับคำถามด้วยนะครับว่ามึงเติมไหม มึงเติมเปล่าวะ สำหรับผมนี่ไม่เคยเติมครับ ไม่เคยเติม ขอบคุณคำถามด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าคนที่ถามนี้รู้จักเกมนี้ เมื่อไหร่ ซ้ำนั่นเอง ไล่เก็บไปครับ อ่า ไล่เก็บไปแต่ละสนามบิน อันนี้เป็น Type M ครับที่มันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ ประเภทของสัญญาถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นสัญญาของท้องถิ่นครับ ถ้าเป็นสี เอ่อ สีม่วงมันก็จะเป็นสัญญาระหว่างประเทศละ ถ้าเป็นสีชมพูมันก็จะเป็นสัญญาระหว่างประเทศ แต่ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นอยู่สนามบินไหนกันบ้าง ความยากง่ายขึ้นอยู่กับเวลาของผู้เล่นนะ บอกเลยการเก็บเหรียญการทำภารกิจ อันนี้แจ้งให้ทราบนะ มาดูที่ไทยแอร์ครับว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ทำภารกิจเสร็จไทยแอร์ อันนี้จะเป็นสัญญาระหว่างประเทศครับไทยแอร์เอเชีย X มาจากไหนนี่ มาจากภูเก็ตครับลำนี้ รับรางวัล เพราะว่ามันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ครับ เครื่องบินแต่ละลำ อย่างเช่นการบินไทย Airbus สามห้าศูนย์ ครับ ต้องเข้าไปดูครับว่าบินครบเก้าเที่ยวละ โอเคมาจากไหน บินครบเก้าเที่ยวครับ โอเครับรางวัลครับ อัปเกรดสัญญา โอเคครับ อ่า ก็ต้องแตะมาที่ตรงลูกศรชี้ลงครับ โอเคคุณนะสัญญาต่อไปครับ คุณต้องบินให้ครบสิบเที่ยวนะ ค่า เอ็กซ์ พี คุณจะได้เท่าไหร่ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย ขยายผลไปทุกสนามบินด้วยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ อยู่ประจำสนามบินไหนก็แล้วแต่นะ มันไม่ทีมันไม่มีวิธีไหนที่จะทำให้ได้รวดเร็วนะ แจ้งกับผู้เล่นได้รับทราบด้วยนะครับ ตามนี้เลย มาดูที่ไทย X สิ มันมีอยู่รุ่นเดียวครับ เป็นคาโก้เป็นอัตนอฟส์ มาจากสนามบิน แอล วี เจ ครับ เป็น สายการบินส่วนภูมิภาค มันก็จะแจ้งตามนี้เลยให้ทราบ ประมาณนี้เลยครับ นี่ ขอบคุณพันธมิตรทุกสนามบินด้วยนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับสำหรับสนามบินนี้ ยังไงขอบคุณด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผู้เล่น มีใครบ้างครับอยู่สนามบินนี้ ฟ้าสว่างแล้วนะครับสำหรับสนามบินนี้ ในเรื่องถ้าสมมติเออโอเคถอยออกจากหลุมจอดครับ แต่จริงๆลำนี้ครับยังรอมอบหมายสัญญาอยู่ ไม่แน่ใจว่าไปสนามบินไหนได้บ้าง แจ้งมาครับสำหรับผู้เล่น ทุกสนามบินเลย ง่ายไหม ในเรื่องของตะกร้าสีส้มครับ ต้องมาเช็คดูว่าตรงนี้ ก็อีกหนึ่งชั่วโมงครับ เราสามารถนำเครื่องบินเงินมาแลกอันนี้ได้ครับ ความยากง่ายผมบอกเลยนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มามันขึ้นอยู่กับเวลาของผู้เล่นนะ ว่าเล่นว่าเล่นเวลาเล่นเวลาไหนเล่นจริงจังไหม เกมนี้มันจะเป็นเกมบริหารในเรื่องของสายการบินกับบริหารสนามบินครับ ยากผมบอกเลยนะว่ายากทุกสนามบินตั้งแต่เล่นตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งเป็นต้นมาครับ ซึ่งมันอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ มานี่พันธมิตรหายหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันเพิ่มสนามบินมาครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วย จะประมาณนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ก็ล็อกหลุมจอดไว้ครับ เพราะว่าเคยใช้โหมด auto มันเลยไม่ได้ ส่วนลำนี้ครับเป็นอัตนอฟ ก็ต้องดูด้วยให้ผู้เล่นครับสังเกตตรงตรงข้อมูลฝั่งอ่าฝั่ง ซ้ายมือของผู้เล่นนะว่าตรงใต้ผู้ดูแลระบบสัญญาครับว่าเครื่องบินรุ่นนี้ลำนี้บินกี่เที่ยวละห้าเที่ยวแล้วใช่ไหม คือหลักๆทุกเครื่องบินทุกลำครับมันต้องบินให้ครบสิบเที่ยว คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ มันก็จะแจ้งละแต่ถ้าเครื่องบินลำไหนที่มันเคยบินครบสิบเที่ยวครับตรงอัปเกรดสัญญามันก็จะไม่มีครับ เนี่ยเห็นไหมอัพไม่มีละคุณต้องบินให้ครบสิบเที่ยว คุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่านี้แต่ว่า เหรียญเขียวก็ได้ตามจำนวนเที่ยวครับเห็นไหมรายละเอียดเหรียญเขียวตรงนี้มันก็จะแจ้งให้กับผู้เล่นแต่ละสนามบินได้รับทราบละ ส่วนลำนี้ครับจะเป็น Antonov มาจาก แอล วี เจ ครับ ตอนนี้บินได้กี่เที่ยวละให้ให้ผู้เล่นสังเกตดูให้ดีๆครับว่าอยู่สนามบินไหนก็แล้วแต่ สังเกตตรงเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำครับตรงใต้ผู้ดูแลระบบสัญญาครับว่าคุณต้องบินให้ครบกี่เที่ยวอันนี้สำคัญที่สุดนะ รวมไปถึงในเรื่องของการ ขยายเกต จอดเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะอธิบายให้ชัดเจนแน่นอน แต่ไม่แน่ใจนะว่าคลิปที่ผมทำไปไม่แน่ใจผมอธิบายชัดเจนไหมอะไรประมาณนั้นแต่ยังไงก็ขอบคุณพันธมิตรด้วยนะครับที่นำเครื่องบินมา contact แต่ละสนามบินเลยหลักๆผมจะอยู่ที่ Leipzig อาร์ วี เจ กับ London Heathrow ครับ เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ ส่วนลำนี้ครับ ไปได้แค่แค่ไหน เช็คดูละ รอมอบหมายสัญญาครับไปได้แค่ Heathrow อย่างเดียว London Heathrow ครับ มีผู้เล่นคนไหนอยู่สนามบิน London Heathrow กันบ้างแต่จริงๆมีสนามบินไหนที่หาพันธมิตรยาก ผมบอกนะว่า เอส เอ็กซ์ เอ็ม San Diego ครับลำนี้ก็เป็นสัญญาระหว่างประเทศครับเป็นสายการบินไหนวะเนี่ย Emirates ครับมาจากดูไบใช่ไหม ถ้าเป็นบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ครับมันก็จะได้รางวัล จะเป็นลำนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ ต้องหา overview ที่ชัดเจนลำนี้ครับนี่ลำนี้ อันนี้จะเป็นไทย Air Asia X เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ลำนี้เอาไป contact ที่ที่ไหนวอชิงตันใช่ไหม เป็นฝูงบินผมเองนะส่วนลำนี้ครับจะเป็นคุณต้นกล้ามั้ง คุณต้นกล้าอธิบายหน่อยนะครับว่าตอนนี้ว่าคุณต้นกล้าประจำสนามบินไหนคือหลักๆที่เห็นเห็น เห็นชื่อ ไอ ดี อ่ะมีสองสนามบิน วอชิงตันกับ เอส เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เซนต์มาร์ตินที่อยู่บนเกาะนั่นเอง Overview จะประมาณนี้เลย ขอบคุณด้วยนะครับกับกับการสอบถามข้อมูลเข้ามายากไหมผมบอกว่าการทำภารกิจยากครับ ยากทุกสนามบินเลย ผมบอกตามนี้นะ ที่การเก็บเหรียญ ยากไหมประมาณนั้นครับ กดไม่โดนครับเมื่อสักครู่นี้ Overview จะประมาณนี้ครับ อยากจะให้ดูเลย ส่วนโซนนี้ครับจะเป็นในส่วนของ Cargo ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของแผงทั้งแผงครับจะเป็นในเรื่องของ อันนี้เลยก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละสนามบินครับ ว่าจะจัดการแบบไหน management ยังไงอะไรประมาณนั้นเอง ซึ่งเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำครับมันก็จะใช้การจัดการไม่เหมือนกันนะ แจ้งกับผู้เล่นรับทราบด้วยนะครับ ก่อนที่มันจะอัปเดตเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ เป็นต้นมาเนี่ย คือแบบโอ้โหพันธมิตรต่างชาติหายหมดเลย พันธมิตรคนไทยก็ที่เคยเล่นด้วยกันมาปีสองปีครับเท่าที่รู้จักกันก็เล่นด้วยกันมานานตลอดครับ อยากจะให้ผู้เล่นแต่ละสนามบินครับเข้าใจในเรื่องของสัญญาครับ S แลก S M แลก M L แลก L X แลก X ประมาณนั้น คือเดี๋ยวถ้าเป็นสิ้นปีนี้ผมจะรีเซ็ตสัญญาละ เพราะว่า guideline ก็แนะนำให้กับผู้เล่นได้ติดตามรับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม หรือว่ายังไง อันนี้เป็นเวียดครับเวียดนามแอร์ไลน์ให้ผู้เล่นครับ อันนี้จะเป็นสายการบินครับ อย่างเช่น พี อาร์ จี เหมือนกับเราเปิด route เส้นทางการบินครับ จากสนามบินปรากนะไปยังฮานอยนะประมาณนี้มันก็จะมีโค้ดของสนามบิน แจ้งให้ทราบอยู่ไปที่ไหนเข้าไปที่ตรงสัญญาครับ สัญญาแผนที่โลกให้ผู้เล่นไปเช็คดู ส่วนลำนี้ครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งลำนี้มาจากหาดใหญ่ครับ ใช่ไหมภูเก็ตไหมอ้าวมาจากภูเก็ต ในเรื่องของตรงนี้ครับ อันนี้แนะนำไปแล้วนะ ในเรื่องของการเก็บเหรียญผู้ดูให้ผู้เล่นสังเกตฝั่งขวามือเอ่อซ้ายมือของผู้เล่นครับ ในเรื่องของผู้ดูแลระบบสัญญาว่าเครื่องบินลำนี้ต้องบินให้ครบ กี่เที่ยวถึงคุณจะได้ค่า เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ เหรียญเงินเท่าไหร่ประมาณนั้น ซึ่งเหรียญเงินครับ กับเหรียญทอง หรือว่าเครื่องบินเงินเครื่องบินทองมันจะสะสมให้ทุกสนามบินนะ ว่าผู้เล่นเล่นสนามบินไหนบ้าง แต่จริงๆผมเปิดทุกสนามบินนะ ก็อยากจะให้กับผู้เล่นได้รับทราบครับ อันนี้เต็มแม็กไปที่เรียบร้อย เต็มแม็ก ถ้ามันเต็มแม็ก ผมเข้ามาเก็บเหรียญเหรียญเงินนะ เพื่อที่จะสะสมไว้แลกเครื่องบินทองครับ แจ้งกับผู้เล่นได้รับทราบเลย อันนี้ได้ละ การใช้งานอยู่ครับ China Southern แมนบอสายการบินรับรางวัลครับ จะได้ก็ต่อเมื่อเครื่องบินลำนั้นมันบินครบตามจำนวนเที่ยวตามจำนวนสัญญาที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้ครับ ส่วนตรงสัญญาตรงนี้ครับ ให้ผู้เล่นสังเกตตรงตรงคำสั่งด้านล่างครับว่าผู้เล่นมีการถ่ายโอนแล้วหรือยัง แต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าผู้เล่นคนนั้นครับ เล่นตั้งแต่ รู้จักเพิ่งจะรู้จักเกมนี้มา อันนี้ก่อนที่มันจะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดศูนย์ เป็นต้นมาครับ เพราะว่ามันถ่ายโอนมาจาก เวอร์ชัน เวอร์ชันเก่า ถ้าเราจะนำมาใช้ครับมันจะเสียใบสัญญา ซึ่งเวอร์ชันเก่ามันจะไม่มีใบสัญญาครับประมาณนั้น การทำการทำภารกิจยากไหม ยากมากผมบอกเลย แจ้งกับผู้เล่นได้รับทราบด้วยนะครับ ทุกคนเลยทุกสนามบินครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ อันนี้เต็ม max เต็ม max เต็มหลุมเต็มหลุมจอดครับเป็นที่เรียบร้อย อันนี้จะเป็น Airbus สามแปดศูนย์ ครับ เออไม่ใช่ดิ Airbus สามห้าศูนย์ Thai Airways ครับมาจากสุวรรณภูมิ ส่วนลำนี้ลำเล็กๆ ไปไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ส่วนที่แท็บตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็น ข้อมูลที่มันรอทำการ landing ครับ อันนี้จะเป็นของคุณ ต้นกล้าครับ เพราะว่าผมเอาไป contact สองลำ ส่วนลำนี้ รอทำการ landing ครับ gate จอดที่ หนึ่งสาม อันนี้จะเป็นพันธมิตรที่อยู่สนามบินวอชิงตันครับ เอามา contact ที่ พี อาร์ จี สามลำหรือสี่ลำไม่รู้เดี๋ยวนั้นต้องนับก่อน หนึ่งสองสาม สี่ลำ แสดงว่าเพิ่มให้ลำหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ครับลำนี้จะเป็นของผมเอง สามสี่สาม ไม่แน่ใจว่าพันธมิตรคนไหน ผมไม่แน่ใจนะ หมดสัญญาละไม่แน่ไม่แน่ใจว่าผมต้องเช็คดูชื่อผู้เล่นก่อนเดี๋ยวเข้าไปที่ตรงฝูงบินครับ เข้าไปตรงจุดสีฟ้าไปเช็คดูก่อนเป็นไทยแอลลำไหนโอเค โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่ยกเลิกครับ เพราะว่าแกเอาแกเอาเครื่องบินมา contact สี่ลำผมเอาไป แทนแก แค่ลำเดียว โอเคครับ ไม่ยกเลิก ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพันธมิตรทุกคนเลยที่ติดตามรับชม ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ผมอธิบายละเอียด ไหมในเรื่องของการเก็บเหรียญให้ เก็บเหรียญต่างๆ ยังไงก็ขอบคุณคอมเมนต์มาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ อธิบายไปแล้วการจัดการมันก็ไม่ยากครับ มันก็ไม่ยากนะ เพราะว่ามันจะเป็นการจัดการบริหาร แบบจะทุกสนามบินเลย จะประมาณนั้นครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับกับการติดตามรับชมคลิปที่ได้นำเสนอให้กับ ผู้เล่นนะ ยังไงก็ขอบคุณน้ำใจด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นที่นำเครื่องบินมา contact ทุกสนามบินเลย แต่จริงๆผมไปทุกสนามบินนะ หากมีการร้องขอมา อยากได้ M ต้องเอา M มาแลกแล้วประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะชดเชยให้ครับสำหรับพันธมิตรที่อยู่สนามบิน พี อาร์ จี ครับ รวมไปถึง วอชิงตันด้วย แต่จริงๆ เป็นวอชิงตันดีที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งเก็บเหรียญผมเลยตอน ตอนที่ผมเล่นนะ แต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่าผมเข้าวอชิงตันไม่ได้ เข้าไม่ถึงสิบนาทีเด้งออก เพราะว่าสัญญาว่างเยอะครับสำหรับเต่า เต่าสาวกเต่า สีจะเป็นแบบนี้เลย เก็บเหรียญได้เยอะครับ เที่ยวละหมื่นนะบอกเลย อันนี้ต้องแจ้งให้กับผู้เล่นรับทราบด้วยนะครับ ฝูงบินมีเยอะไหมมีเยอะครับสำหรับสนามบินนี้นะ เข้าไปที่ฝูงบินของฉันครับ อ่าเห็นนะเข้ามาแล้วเนาะ แต่ไปที่ตรงจุดสีฟ้าครับ อันนี้จะเป็น Type S ไปไหนมันมันก็จะแจ้งละ ไปไหนได้บ้าง มันก็จะแจ้งให้กับผู้เล่นได้รับทราบแล้วนะครับ ถ้าเป็น Type M ไปสนามบินไหน แต่บางทีสัญญาณบอดสัญญาณขาดก็มีมีการร้องขอมาเล่นเที่ยวเดียว คือแบบเราต้องรู้จักชื่อ ผู้เล่นด้วยนะครับ บางทีอาจจะเจอสัญญาณบอดสัญญาณไม่ดี มันก็จะเสียใบสัญญาด้วย ถ้าสัญญาณไม่ดีแต่เข้าใจครับว่าเล่นเล่น เล่นเพื่อความเพลิดเพลิน แจ้งเทคนิคไปแล้วนะ ให้ผู้เล่นแต่ละสนามบินครับ แต่ละคนให้ไว้ใจในสัญญาด้วย แต่เข้าใจครับว่าผู้เล่นอาจจะติดเรียนติดทำงาน อันนี้เข้าใจครับ นี่ ที่เอาไปไปสนามบินไหนบ้าง มันก็จะแจ้งนาโกย่ากี่ลำสองลำครับ คุณต้นกล้ามันก็จะแจ้งชื่อผู้เล่นด้านล่างล่ะเห็นไหมเอ่ย มันก็จะแจ้งแล้วเอาไปไหนนาโกย่าวอชิงตันส่วนรายละเอียดตรงนี้ครับ เครื่องบินที่ฝูงอ่าที่ฝูงบินพันธมิตรว่า ปลายทางอยู่สนามบินไหน แตะไปที่ตรงสัญญาไปที่ใช้งานอยู่ครับ แตะไปที่จุดสีฟ้าตรงนี้ครับ โอเค ถ้าเป็นไทเอสนะ ชื่อผู้เล่นมันก็จะอยู่ด้านบนแล้วเห็นเห็นบอซุ่มเจ้านะ มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ ไอ เอ็น เอ็น อยู่ใช่ไหมตอนนี้ไม่มีการตีคิงเลย มิดอิมซิม เล่นได้แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ บางคนก็อาจจะติดเรียนติดทำงานบ้าง อาจจะเดือนละครั้งหรือสองครั้งบางทีก็อาทิตย์ละครั้งอันนี้ก็โอเคครับ ถ้าเป็นไทยถ้าเป็นไทยเอ็มล่ะครับ อันนี้จะเป็นชาวต่างชาตินะ ตามตลอดเลยผมบอกเลยนะว่าชื่อข้างบนตามผมตลอดเลยทุกสนามบิน โอเคครับจำชื่อไอดีได้ผมต้องยอมรับสัญอ่ายอมรับใบสัญญาให้ประมาณนั้น พันธมิตรมันก็จะโชว์ละ มัสกัสใช่ไหม หนึ่งลำ แล้วก็จะมาจากวอชิงตันกี่ลำสามลำครับ ไทยเอ็กไม่มีเลย ที่จะเอามา อันนี้บอก guideline ให้กับผู้เล่นแต่ละสนามบินได้รับทราบแล้วนะ มันยากไหม แต่ผมบอกเลยนะว่าไม่ยากครับ ห้าแปดว่างครับต้องเอาลง อันนี้เป็นฝูงบินผมเองครับที่เอาไป contact พันธมิตรที่อยู่สนามบินวอชิงตัน หางเขียวประมาณนั้น ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ กับการติดตามรับชม สอบถามได้ครับ ถ้า หาคำตอบได้ก็จะตอบให้กับพันธมิตรทุกคนเลย รวมไปถึงผู้เล่นแต่ละสนามบินนะ ใบสัญญา เอามาจากสายก็บอกแล้ว มันขึ้นอยู่กับเครื่องบินแต่ละรุ่นแต่ละลำครับ สะสมเอาไปแลกซื้อใบสัญญาได้ เอาไปแลกเหรียญทองได้ครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณด้วยครับ กับการติดตามรับชมคลิปที่ได้อธิบาย ต่างๆครับ ไม่แน่ใจว่าผมอธิบายชัดเจนไหมอะไรประมาณนั้น ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพันธมิตรทุกคนเลยสำหรับผู้ที่เล่นเกมนี้นะ ขอบคุณพันธมิตรทุกสนามบินครับที่นำเครื่องบินมา contact แต่ที่สำคัญครับต้องฝากให้กับผู้เล่นแต่ละคนเลยว่าหลักๆอยู่สนามบินไหน แค่นั้นเองแต่แนะนำมานะครับบอกเลยว่า ถ้าผู้เล่นแต่ละคน เจอสัญญาดีก็ดีครับ เจอสัญญาดีไม่ดีคือแบบมิดอิมซิมหายเลยครับ แต่จริงๆก็ผู้เล่นไม่ต้องทักมานะ เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นแต่ละคนว่าอาจจะติดเรียนติดทำงานอย่างเงี้ยเล่นเวลาไหนนี่ผมเองก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมเล่นตลอดนะ <laughs> ผมเล่นตลอดเดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ให้ครับแต่คือหลักๆผมบอกเลยว่าผมจะอยู่ อ่า เลฟซิกครับ แอล วี เจ กับ London Heathrow แอล เอ็กซ์ อาร์ โอเคครับผมให้ผู้เล่นเพลิดเพลิน แล้วก็มีความสุขในการเล่นด้วยนะครับ ถ้าเครียดนี่ก็พักสมองซะประมาณนั้น ขอบคุณด้วยนะครับ กับการติดตามรับชมคลิปทุกคลิปที่ได้นำเสนอให้กับ ผู้เล่นแล้วก็พันธมิตรทุกคนด้วยที่นำเครื่องบินมา contact ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ